สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ฮอดแล้วครับพี่น้องครับสถานที่มองเด่น ได้ย้ายหม่องเด้อพี่น้องเด้อ ย้ายจากหม่องที่ว่าสิลงที่แรก มันลงบ่ได้ก็เลยย้ายเข้ามาทางในพี่ ก็สิราวๆจัก กิโลหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ย้ายเข้ามาในบ้านพี่มาตรงโค้งนี่เลย รถเวทีเฮากำลัง กาเกียรหม้องตั้งเวทีพี่น้อง กำลังกากำลังกาว่าสิตั้งไส เอ้า ปอแปมาได้ดึงแล้วหั่น ได้ดึงกันแหละ อันนี้เป็นรถตู้ลำโพงเลยพี่น้อง มือ <coughs> ทำอีกเด้อ มองนี่ก็บ่เป็นตะลมนี่แต่ว่าอังลม รถไถจักแรงเนาะบ่ได้ ฝาข้างค้ำขี้ดินเลยพี่น้อง ประสบการณ์โชกโชนแล้ว เอาเตียน
รถโยกรถไถโยกช่วยกันแล้ว
เออ เอา เออเอามันเอา
มันแม่นรถเจ้าของ
<coughs> อืม
ดึงตัวตึงตึงตัวตึง ดึงตัวตึงเออ
เอา เอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โห จมลงเลยนะ ดึงดึงที่มันต้องดึงกระชากขึ้นเลย
ดินมันสูดตัวนี้ ดินมันอยู่เดี๋ยวมันอยู่ ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย ดึงเลยดึงเลย
ระวังนะระวังนะโคตรนะ
เข้ามาก็เจอเลยคันนี้ มองไหนเป็นยาอุ้มซุ่มจะคิดว่าสีแข็งนะมันแห้งลมอยู่ <coughs> มองได้ยาหนาๆเนี่ยแห้งลม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องก่อนไปห้องก่อน
ยกอีกยกอีก เออยกยกขึ้นไปก่อนยกขึ้นไปเพิ่มเอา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 นี่วางนี่เอานี่วางผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องก่อน
พอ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 เออ ห้องห้องแม่ห้องเดี๋ยวนะ พี่บอลพี่บอล บอลลงมาเอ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 าไม้ห้อง ห้องตรงทางขาทั้งคืน เอาหินเข้ามาละเอาหินเข้ามา บอลเบิ้งดูเบิ้งดูมันอ่านมันตรงดู ไอ้เจ้าเจ้าเบิ้งน่ะแม่เจ้าเบิ้งดูไม่เห็นว่าดูดูเสาน่ะ ไม่วางตรงนั้นน่ะถึงแล้วแต่ว่าค้ำค้ำมึงดูเสา ดูเสาที่ซื้อไหน เออนั่นเราเขาดูเสาน่ะ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่
บ่บ่มันติปีนมันติปีนถึงแล้วเอาอะไรนี่แหละแมนเอาใส่ดูกันแล้วเอาใส่ดูแค่ผมนี่ เออนั่นแหละบังเอาหินเข้าไปล้วงทำอีกวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเพิ่มเอาเอาที่นี่เข้าไปนี่ เอาเอาห้องใส่ไม้ห้องใส่ไม้
ผมเดี๋ยวไม่มาห้องตีนนี่นั่นน่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดดอกนะเอาเสียบเอาเสียบเข้าไปหัน เออเอาพี่บอล บอลลงมาเนี่ย
เอาลงลงลง
ระวังเด้อระวังไม้แตกเด้อระวังไม้แตก
มันลงนะเพราะว่า
ลองไม่ล่มแตกเลย
ค่อยลงเด้อ
ลงลงลงแป้งบอกบอกลง ยกยกยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้น
เอาเดี๋ยวนี้ขึ้น
เอาให้ดูนี่ขึ้นยกขึ้นขึ้น
หลายๆคันเข้ามาบ่ล่มพี่น้องมีล่มคันเดียว
เขาเขา ไม่ถามผู้ดี ยังได้ดึงรถลำโพงเขาอยู่ ลำโพงตรงนี้เนี่ย อยู่ไหนนี่คือว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลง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 
ไปลงให้ดู
ยกติดเพชรขึ้น ยก ยกลงไปไม่หนี
ลงลงลง
นะ
ลงเออ ลง
ยกยกยกขึ้นไปก่อนยก เอาขึ้นเอาขาขึ้น ขาขึ้น ว้าว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บขา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไม่ลงครับไม่ลงตั้งก่อนตั้งก่อน
ตั้งขาก่อน ตั้งขา
ตั้งขึ้นนี้
อ๋อโอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ มาลุ้นกันว่าสิขึ้นบ่พี่น้อง
อันนั้นเขายังบอกขาขาขา เดี๋ยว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  โอเค